อาชีพเย็บผ้าของพี่มันตบลงเลยอะ ปัจจุบันเนี่ยพี่มีหนี้สินกว่า500,000นะ4 เดือนพี่นีรับไปแล้วเกือบ300,000สวัสดีค่ะชื่อนีนะคะอาชีพเย็บผ้าค่ะพี่เย็บผ้ามาประมาณ13 ปีต้องบอกว่า13 ปีนะเป็นอะไรที่แบบว่าขาขึ้นมากๆเหมือนว่าเย็บเองทำเองทุกอย่างเองจัดจ่ายงานเองทุกอย่างรายได้ของเรานี่แหละมันตอบสนองทุกอย่างเลยในการที่แบบว่าเลี้ยงดูครอบครัว perfect มากทุกอย่างจุดพลิกผันเลยนะน้องโคพี่ต้องบอกว่าน้องโคเนี่ยมันทำให้แบบชีวิตอาชีพเย็บผ้าของพี่มันตบลงเลยอะพี่มีรายได้หนึ่งเลยนะจากพนักงานเงินเดือนพนักงานที่บอกว่าเขาซื้อเสื้อผ้าใหม่ว่าเอ้ยเอามาแก้กระโปรงนะมาแก้กางเกงนะแต่ปรากฏว่าเขา work from home รายได้พี่ก็หดไปตรงนั้นครึ่งนึงเลยอะนักเรียนเรียนออนไลน์ด้วยปรากฏว่าเสื้อผ้านักเรียนไม่ต้องทำแล้วมันกลับกลายเป็นว่าฉันอยู่ไม่ได้แล้วนะเว้ยกับงานเย็บผ้าแต่จุดที่บอกว่ามันเปลี่ยนชีวิตพี่จริงๆเลยนะไอ้เพื่อนเราก็บอกว่ามึงลองไปขายของดูว่าล่ะเอ้ยได้เลยเพื่อนปรากฏว่าเฮ้ยมันได้ดีว่ะแต่มันพอเวลาได้ดีอ้าวอีกคนที่เป็นลูกค้าเราแม่งมันเป็นแม่ค้าพ่อค้าแทนเราเกิดการไม่ว่าแบ่งแยกของลูกค้าแล้วกออกไปเราไปเห็นตัวร้านหนึ่งว่ามันมี Grab LINE MAN foodpanda แต่ปรากฏว่าพอเวลาเราเข้าไปเนี่ยไอ้สิ่งที่เราเจอคือเว็บเราต้องดีดราคาจากหน้าร้านของเราอะปรากฏว่าพอเวลามีร้านค้าเพิ่มมากขึ้นพอเวลาเราได้รายได้เข้ามาอ่ะเริ่มโอนเงินไม่ตรงแล้วเริ่มบอกว่าต้องรายได้เท่านั้นเท่านี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะโอนเงินให้มาลงทุนทุกวันกับเงินที่แบบว่าเราต้องหมุนเวียนในร้านทุกวันเจ๊งเลยค่ะประมาณร่วมกับมาเกือบ200,000ได้มั้งโอ้โหหนี้สิน200,000ไม่พอนะปัจจุบันเนี่ยพี่มีหนี้สินกว่า500,000นะมันเป็นแบบรายจ่ายเราเริ่มเยอะขึ้นแล้วอะเรากำลังก้าวเข้าสู่แบบว่าออนไลน์คือทางรอดออนไลน์คือทางเลือกเราต้องไม่มีการลงทุนเรื่องการเงินที่มากแล้วเรามองแบบไลน์ออนไลน์มากๆเราเลยค้นหาว่าแล้วออนไลน์ที่ไม่สต็อกสินค้ามีไหมแล้วเราก็เลยเข้ามาเจอกับแบบเป็นข้อความเลยว่าแอป Droprich สามารถสร้างรายได้นี่มันหลอกกูอีกปะวะในเมื่อเรายังไม่ได้เสียอะไรเราคลิกลิงก์เข้าไปโอ้โหแม่งอะไรสินค้าเยอะแยะเลยขนาดนี้เราขอฟังนโยบายเราขอฟังทัศนคติของผู้บริหารหน่อยดิและที่สำคัญเลยคือสินค้าและบริการตัวนั้นนะอันนี้เราเช็คละถูกต้องตามกฎหมาย 100% แน่นอนเราเริ่มมั่นใจว่าเอ้ยเอาสินค้ามาให้คุณพ่อเรากินเดียวเว้ย2 เดือนครึ่งพ่อหายไปเลยนะ16 กิโลปัจจุบันนะพี่นีทำมากับแอป Droprich แล้วเนี่ยประมาณ4 เดือน4 เดือนพี่นีรับไปแล้วเกือบ300,000มันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมันนี่กูทำได้ไงวะขอบคุณตัวเองที่แบบว่ากล้าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ความกล้าของเราเลยขอบคุณบ๊อบคุณพานะที่สร้างเครื่องมือผลิตเงินอันนี้ขึ้นมาที่นี่มันไม่ใช่รับตัวแทนขายที่นี่มันสร้างคนให้เป็นนักธุรกิจและสร้างให้คนแบบเป็นเจ้าของบริษัทได้อัตโนมัติขอบคุณระบบที่แบบว่าสามารถทำให้แบบปลดหนี้ได้แล้วเกือบ300,000แล้วขอบคุณป๊อตคุณพาอีกอย่างหนึ่งคือแบบว่าไม่ได้สนใจเลยว่าคนข้างหน้าจะเป็นคนรวยหรือคนจนแต่ส่วนที่ว่าคนข้างหน้ามันกล้าลุยกับธุรกิจหรือเปล่าขอบคุณจริงๆค่ะ